สวัสดีค่ะ พี่แอลจากช่อง YouTube iamcrossstitch Channel นะคะ วันนี้พี่แอลก็จะเริ่มทำภาพครอสติชคริสตัลรูปเหมือนแล้วค่ะ เป็นรูปที่ 3 ที่พี่แอลทำแล้ว แต่รูปนี้จะมีขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นรูปคู่ค่ะ ถ้าเป็นรูปคู่เนี่ยพี่แอลกลัวว่าถ้าทำ25 นิ้ว ความคมชัดของภาพจะน้อยนะคะ พี่แอลก็เลยทำขนาด 32 นิ้วดีกว่า อุปกรณ์ที่เวลาเราทำคริสตัลนะคะ ก็จะมีให้ตามนี้เลยค่ะ ก็จะมีเม็ดคริสตัลพร้อมกับสีแผ่นกระดาษอันนี้ลูกค้าอย่าทิ้งนะคะ เผื่อว่าคริสตัลไม่พอลูกค้าจะได้แจ้งพี่แอลได้ว่า สีนี้ขาดนะขอเพิ่มได้ไหมก็ แจ้งได้เลย แล้วก็อุปกรณ์ในการทำค่ะ ปากกาบางทีเขาก็จะให้มาหลายแท่งหน่อย แต่ส่วนใหญ่พอทำไปนะพี่แอลก็จะใช้อยู่ด้ามเดียวนะคะ แล้วก็จะมีถาด แล้วก็มีขี้ผึ้งให้ด้วยในนี้ อันนี้พี่แอลจะไม่แกะนะคะ เพราะว่า พี่แอลจะมีปากกาที่ใช้ประจำอยู่ ขี้ผึ้งก็มีอยู่ ถาดก็มีอยู่ แผ่นผ้าใบจะมีสี ของคริสตัลแจ้งไว้ให้นะคะ ทั้งด้านขวาแล้วก็ ด้านซ้ายมือเลย นี่ค่ะ ด้านซ้ายมือ ดูจากสีแล้ว โอ้โห สีสวยน่าดูเลยค่ะ ดูสิ สีสดมาก แค่เจอสองสีนี้เข้าไปนี่ก็ แดงน้ำเงิน นี่ค่ะ พี่แอลกำลังทำตัว P อยู่ พี่แอลก็จะมาดู ด้านซ้ายมือ พี่แอลก็จะมาดูด้านซ้ายมือนะคะ นี่ค่ะตัว P เบอร์คริสตัลก็คือเบอร์ 32 ที่ถุงคริสตัลแต่ละถุงเขาก็จะมี number บอกไว้ เขย่า หลังจากเขย่าแล้วเราก็เอาปากกานะคะ มาจิ้มขี้ผึ้งให้บุ๋มลงไปเลย ขี้ผึ้งเขาก็จะติดมาที่ปลายปากกานิดนึง ภาพนี้ภาพใหญ่หน่อยพี่ว่าทำบนโต๊ะเนี่ยดีที่สุดแล้ว ก็มาจิ้มติดจิ้มติดได้เลยคริสตัลนี่เพลินจริงๆนะคะเนี่ย เลิกยาก เดี๋ยวมารอชมนะคะว่าพี่แอลจะเสร็จเมื่อไหร่ จบคลิปนี้แล้วสวัสดีค่ะ